ครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะเก้าโมงสิบสองนาทีหลังจากที่คนในบ้านทราบเรื่องแล้ว แล้วก็แจ้งตำรวจว่าเจอศพเด็กอยู่ในตู้เย็น เจ้าหน้าที่ก็เลยติดต่อให้ก้อยเนี่ยซึ่งนั่งมอเตอร์ไซค์ไปกับแบงค์ใช่ไหมโทรหาก้อยเลยให้กลับมาบ้าน แต่ออกไปสองคนกับแบงค์ก้อยกลับมาบ้านคนเดียว ก็เรียกตัวมาเพื่อที่จะมาสอบถามความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันจะมีเสียงบางช่วงบางตอนเนี่ยนะครับ ตอนที่ตำรวจคุมตัวก้อยออกมา เพื่อที่จะพูดคุยเบื้องต้นก่อนจะพาไปโรงพัก
หนูอยู่บ้านแฟนหนูไม่อยู่
อ่า
มันออกไปข้างนอกใช่ไหมพี่แล้วหนูอ่ะ
อ่า
แล้วประมาณสักสี่โมงหนูก็ป้อนข้าวมันอันนี้คือความจริงเอาหนูไปสาบานได้
อ่าเพราะตำรวจให้พูดความจริงนะ
เพราะหนู หนูป้อนข้าวมันมันก็กินน้ำคือปกติใช่ป่ะพี่แล้วมันก็บอกว่าน้ำขอน้ำหนูก็ให้น้ำลูกขวดอ่ะหนูก็ใส่หมวก
อ้าวนี่ฮะคุณผู้ชมครับตำรวจก็คุมตัวไปนะฮะเพื่อที่ว่าต้องไปสอบปากคำแล้วที่สำคัญคือ